แม้จะผ่านมากว่า สอง ปีแล้ว แต่ว่าปริศนาของเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MH370 ก็ยังคงไม่กระจ่างนะครับ ล่าสุดมีคนพบซากชิ้นส่วนที่คาดว่าน่าจะเป็นของเครื่องบินลำนี้ ได้ทำให้เกิดทฤษฎีใหม่ที่เชื่อกันว่าเครื่องบินน่าจะระเบิดก่อนร่วงลงสู่มหาสมุทรครับ ซากชิ้นส่วนล่าสุดความกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว หนึ่ง เมตร ที่คาดว่าเป็นของ MH สามเจ็ดศูนย์ ซึ่งถูกค้นพบโดยชองวิลชูเอ็น เจ้าของบริษัทท่องเที่ยวบริเวณชายหาดประเทศโมซัมบิกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากำลังทำให้เกิดข้อสันนิษฐานครับว่าเครื่องบินอาจจะระเบิด และไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของนักบินตอนที่เครื่องบินตก โดยผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าชิ้นส่วนที่แตกหัก แสดงว่าเครื่องบินไม่ได้ลงสู่พื้นอย่างนิ่มนวลแต่หลังจากมีทฤษฎีที่หลายคนเชื่อว่ากัปตันคิดฆ่าตัวตายด้วยการนำเครื่องบินพร้อมผู้โดยสารทั้งลำดิ่งลงมหาสมุทรอินเดียก็เลยกลายเป็นทฤษฎีใหม่ขึ้นมาครับ ด้านไมค์เอ็กซ์เนอร์สมาชิกกลุ่มผู้เชี่ยวชาญอิสระเชื่อว่าชิ้นส่วนใหม่ที่พบหลุดออกมาจากหางของเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดและมีหมายเลขเครื่องกำกับทำให้แทบไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นของ MH สามเจ็ดศูนย์ เพราะว่าไม่มีเครื่องบินลำอื่นที่ตกในมหาสมุทรอินเดียครับ